สวัสดีจ้ามื้อนี้ยายเหลี่ยมคนเก่าคนเดิมอยู่ว่างๆไปเปิดตู้เย็นเห็นปลาจาระเม็ดเอามาแต่โดนนั่นล่ะเรือนลูกเขยร้อยเอ็ดก็เลยสิมาเฮ็ดปลาราดพริกว่าซั่นอันสองตัวนี้ทอดแล้วแล้วเด้อค่ะ แต่ว่าสองตัวนี้กำลังทอดอยู่ในไฟเฮาเฮ็ดไฟปานกลางบ่ต้องไฟแรงอ่อนๆปลาสดๆถ้าบ่อยากให้ปลาติดกระทะก็หยิบเกลือลงจักหน่อยสำหรับสูตรยายเหลี่ยมนี่สิหยิบเกลือลงหลายเติบเพราะว่ามันจั่งเข้าตัวปลาเวลาเราเฮ็ดสิบ่ได้ใส่เครื่องหยังเลยหยอดแค่ผงนัวกับซอสแค่นิดหน่อยเราก็ปิ้งปลามื้อนี้ครัวลูกสาวเด้มาเลี้ยงหลานบ่ได้อยู่บ้านอยู่บ้านลูกสาวโทษเด้อถ้าบ่สุภาพแนวใดก็ได้อันนี้ผักโหระพาซึ่งเราล้างไว้แล้วแล้วก็ใบบักกูดทางใต้โหระพาเราล้างไว้เสร็จสรรพแล้วอันนี้สำหรับน้ำจิ้มแจ่วที่ไว้ถ้าผัดผัดพริกมีขิงมีข่านิดนึงแล้วก็กระเทียมหอมหอมแดงรากชีหอมสำหรับยายเหลี่ยมเด้อนี่จ้ะสูตรยายเหลี่ยมเด้อนี่ชีหอมแล้วก็สิมีพริกแกงพริกแกงเราบ่ได้ใส่หลายดอกพริกแกงพริกแกงสิบ่ได้โฆษณาให้เพิ่นเดะพริกแกงเป็นพริกแกงน้ำใจเด้อจ้ะมันจั่งหอมมันจั่งบ่คืออันนั้นบ่ได้พริกแกงเพิ่นเด้อโอ้ยคุณโชคหอมติมารู้ใจยายเหลี่ยมจ้ะโทษเด้อจ้ะเบิ่งให้เด้อจ้าเด้อถ้าเฮ็ดบ่ถูกสูตรไผสูตรมันเนาะถ้าเราทอดปลาเสร็จแล้วเราก็จะปลาไปพักไว้ทอดปลาเหลืองเหลืองหุยๆเด้อนี่เหลืองดีดีเนื้อมันสิเป็นคือปลาสลิดนี่แหมจ้ะปลาจาระเม็ดน้ำจืดเนื้อสิเป็นคือปลาสลิดเลยกินกับข้าวสวยร้อนๆบัดนี้น้ำพริกกะปิน้ำพริกกะปิก็ขั้นต่ำอากาศก็ร้อนร้อนเฮ็ดกินเองบ่ค่อยได้ไปซื้อดอกอือซื้อเขามันบ่แซ่บนะอันนี้ครัวฉุกเฉินครัวลูกสาวสุกแล้วนะคะเนาะเสร็จแล้วเราก็เอาออกมาให้สะเด็ดน้ำมัน เด็ดน้ำมัน เนื้อมันสิขาวจนพูนดีดี เนื้อมัน จะขาว เด็ดน้ำมัน เราก็สิเอาน้ำมันอยู่กระทะเทถิ่มนะคะ ไปใส่อีกก็ได้ ใส่แล้วก็เทถิ่ม ข้าวเหนียวเต็มติ๊บ แต่ว่าทอดปลา ราดพริก กินกับข้าวเจ้า ถ้าสำหรับยายเหลี่ยมต้องเอาน้ำมัน อันที่ทอดปลามันจั่งนัวดี จักหน่อยมันใสๆมันจักหน่อย เจียวใส่ไว้ เจียวพริกที่เราตำไว้ค่ะ สูตรไผสูตรมันเนาะค่ะเนาะ ต้องเกลือด้วยจ้ะนี่ อากาศร้อนแรง ก็เริ่มตัก พริกที่เราตำไว้แต่สำหรับยายเหลี่ยมหยอดน้ำตาล หน่อย บ่ตำพริกแหลกเพราะได้ยำกรอบๆพร้อม เฮ็ดอยู่ผู้เดียวนี่แหล้ว ผัดพริกแกงกันสักพักหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเรียมเอาพริกแกงลงใส่กันเนาะ เอาถึงพริกแกงลงใส่แล้ว ให้นอน อาอาดหอม หอมแล้วที่นี่ เจียวจนพริกแกงให้มันละเอียด สูตรยายเหลี่ยมเด้อนี่เด้อค่ะ ซอสหวาน ซอสหวานตามด้วยตามด้วยซอสหวาน ตามใจชอบ เอ้า อุ้ย กินฉุนคือผัดกะเพรานี่แหละหอม พอสุกแล้ว เราก็ผักที่เตรียมไว้ลงไปเลย ง่ายๆ สูตรของเราเอง ผัดเผ็ดปลาไหลกับสูตรเดียวกันเด้อค่ะยายเหลี่ยมเฮ็ด ปลาที่เราเอาพักไว้ มาผัดใส่นำกันเลย เฮ็ดเฮ็ดมือเดียว มือหนึ่งคาถือกล้อง ทำเองอร่อยเอง เรายายเหลี่ยมบ่ค่อยมักเผ็ดหลายก็เลย เครื่องปรุงบ่หลาย มันก็จะเป็นทับทิมราดพริกกรอบ หน้าตาก็จะออกมาแบบนี้ ถ้าผู้ใดมักบัวละพาหลายก็เอาใส่เลยค่ะ ถ้ามักบัวละพาหลายๆเอาใส่ มันจั่ง หอม เฮ็ดฉุกเฉิน แต่ว่ารสชาติ อื้อหือ อร่อยถึงใจ ให้กินประจำค่ะ พร้อมตัก พร้อมตักเสิร์ฟ ชิบ สูตรบ้านๆ อย่างอร่อย ภัตตาคารไม่ต้องพูดถึง สำหรับปลาทับทิมราดพริกของยายเหลี่ยมก็เสร็จลงแล้วนะคะ เบิ่งได้เลยค่ะเด้อผู้ใดมักสูตรนี้ก็เฮ็ดโลดเนาะพอสิจำได้ดอกง่ายง่ายหน้าตาก็ออกมาเป็นแบบนี้ เผ็ด หวาน นัว ขอบคุณนะคะ